สยามพารากอน โอ้ตรงนี้นี่อะไรเอ่ยกาแฟอะไรสักอย่าง น่าจะเป็นที่นิยม เดี๋ยวจะมุ่งหน้าลงไปฟู้ดคอร์ทข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ไปด้านนู้น ครับเดี๋ยวเดินพาเดินชมวิวไปเรื่อยๆนะครับว่ามีอะไรบ้าง ที่เห็นนี่คือขนมเยอะมากนะขนม เดี๋ยวไว้ตรงเทคโฮมดีกว่า นี่ดีกว่านายหั่งเนี่ย โอ้ อันนี้เป็นขนม พวก กะหรี่พับ ข้าวโพด แล้วก็ขนมไทยๆนี่นะ นี่นะครับเขามีอะไรบ้างนะครับกล้วยทอดโบราณ เขามีไส้ เอ่อไม่ใช่ มีข้าวเม่าขนมเทียน แล้วก็ อะไรไข่นกกระทา ไข่หงส์ หากินยากนะไข่หงส์ซาลาเปาทอด แล้วก็มัน เขาเอาสามอย่างรวมกันครับกล้วยกล้วยมันแล้วก็อะไร เผือกว่ะ ครับ อันนี้มาอุดหนุนกันนะครับ นี่ครับ นี่เป็นขนมเบื้องครับขนมเบื้อง ด้านนี้เป็นน้ำปลาหวานนะครับน้ำปลาหวาน แล้วก็ นี้ลุง ลุงเงินกาแฟหม้อดิน ก็มีอะไรบ้างครับมี มีเฉาก๊วย แล้วก็ขนมนี้นะครับขนม ฝั่งนี้ครับปิ้งย่างน่าสนใจ
เอาข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียว ขาวดำคะ ด
ก็ด้านนี้ครับด้านนี้เป็นซีฟู้ด เป็นหมึก แล้วก็หมู นี่เป็นพวกกุ้ยช่าย แล้วก็บ๊ะจ่างขนมจีบซาลาเปา มันก็เดินไปก็ได้มาอย่างเดียวครับตอนนี้ กล้วยทอดมันทอดเผือกทอด อันนี้ก็เดินกลับ นี่จะเป็น ขนมไทยๆขนมเทียนข้าวต้มมัด เดินผ่านไปทางขนมเค้กนี่ดีกว่า
Menu four ഒരു സിംഗിൾ അതൊരെണ്ണം ട്രൈ ചെയ്തു.
อันนี้ก็น่าจะเป็นพวก แต่อันนี้รู้จักแน่นอนคือส้มตำ ไก่ย่าง น่าอร่อยทีเดียวครับ
ได้เลยค่ะ
เดินไปซื้อ ของได้มา อย่างเดียว ของว่างแล้วเดี๋ยวไปหา โต๊ะก่อนว่าจะมีโต๊ะหรือเปล่า มองมองเล็งๆเหมือนจะมีอยู่โต๊ะหนึ่ง ถ้ามีก็เอาเลย โต๊ะนี้น่าจะว่าง และนี่ก็คือบรรยากาศ โดยรวมนะครับให้เพื่อนๆได้เห็นว่าบรรยากาศเป็นยังไงครับข้างใน ก็มีคน มีคนเยอะอยู่นะครับ พอสมควร แล้ววันนี้ก็อยู่ชั้น B นะครับถ้าเกิดว่ามาจาก BTS ก็คือลงชั้นบนที่เห็นนั้นแล้วก็เดินลงมา ผ่านบันไดเลื่อนลงมาแล้วได้เลยนะครับข้างล่างนี้ เป็นของกูเมนะครับเป็นของกูเม ฟู้ดคอร์ท เอาเราไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ